แล้วก็สันแก้มลิงนะครับ ด้านนี้ด้านทิศตะวันตกก็จะเป็นแปลง นานะนาข้าวนะครับ ตอนนี้ก็กำลังออกรวงครับ ใกล้จะสุกแล้วครับ สวยงามนะแก้มลิง สัน แก้มลิงบ้านโคกพะเนานะครับ ก็จะ เนี่ยครับดูนาข้าวนะครับ ออกรวงแล้วนะครับ <coughs> ไม่เกินสัปดาห์หน้าก็ เหลืองอร่ามแล้วนะ พื้นที่ หลายร้อยไร่ ดูรอบๆนะครับ ก็กักเก็บน้ำการเกษตรได้นะแก้มลิง <coughs> บริเวณนาแถวนี้ก็ได้น้ำจากแก้มลิงนี่ครับ ช่วงแล้งๆก็สูบ น้ำใส่ข้าวนะครับก็พอได้ ช่วยบรรเทาได้นะครับภัยแล้ง ข้าวนะครับสวยงาม ส่วนมากก็จะ เป็นข้าวมะลิ105นะครับ ภาคอีสานก็จะปลูกข้าวหอมมะลิ105นะครับ ส่วนทางด้านโน้นก็จะเป็นถนน2375นะครับ ถนนหมายเลข2375จากถนนมาสันหลังแก้มลิงนี่ก็ ประมาณ200 เมตรนะครับ อันนั้นก็น้ำ ก็พาท่านมาชมเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะอัปเดต ไปเรื่อยๆนะครับ